มาเอาอะไรมาปิดปากพี่ล่ะ
จริงเหรอ
Please don't
พี่เนี่ย
อ๋อ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เย้
เย้
เราน่าจะรวมบ้านเราแล้วถ่ายกัน
ถือจนไอ้ตรง
ถือจนบุ๋มไปหมดแล้วมา
หมดแล้วเหรอ
พี่
พี่กิ๊ก
จะไปยังอ่ะ
มันขี้เกียจตัด รู้ไหมตัดคลิปมันตัดยาก
อันนี้นะ เฟรมกล้องนี้ตาไม่ต้องตาไม่ต้องหนึ่งสอง
เดี๋ยวหนูจัดให้ก็ได้ แต่ง ถ่ายคลิปเหรอ
พี่ฝากถ่าย
อ๋อ
ไปแล้วเหรอ
ครับผม
อีก
ครับ
รูปนึงพี่
สวัสดีครับ
พี่ส้ม นั่นแหละกระทูกลาง
อ๋อ ครับ
โอเคดี
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ่ายไหม
สวัสดีครับ
ไม่ พี่ไม่เคยถ่ายอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ทีละคนก็ได้
ไม่เคยถ่ายค่ะ
เลยมาได้
ไม่รู้
ถ่ายรูป
ไปเร็วไปเร็วค่ะ
ถ่ายให้
ห้ามออก ห้ามออก
ตาห้าม
ครับสวัสดีครับ พี่ต่อไปด้วยเนอะ ครับผมครับไปเจอกันนะครับคอนแก่นอย่าลืมไปดูนะครับ โอ้โห เข้าไม่ได้ เข้าฝั่งนู้นเลย กลับแล้วนะครับ
บายบายครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับ
ไปละ
เอาเลย ขอบคุณมาก
บายบาย